ของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดกับความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่กับเราไปตลอด ระหว่างสองสิ่งนี้ อะไรกันแน่ที่มีค่ามากกว่า ในการพูดคุยครั้งนี้ เราจะมาสำรวจทางสองแพร่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องเจออยู่บ่อยๆ ครับ ว่าระหว่างการมอบวัตถุสิ่งของ กับการมอบประสบการณ์ให้ลูก อะไรคือสมบัติที่ล้ำค่าที่แท้จริงกันแน่
เรามาเริ่มกันจากคำถามนี้เลยดีกว่าครับ เป็นคำถามจากในกระทู้พันทิปที่ผมว่านะ หลายคนน่าจะเคยคิดเหมือนกัน เวลาเห็นพ่อแม่บางคนตามใจลูกสุดๆว่า เอ๊ะ เขาคิดอะไรกันอยู่นะ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ
โอเคครับ งั้นเรามาดูเส้นทางแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือเส้นทางของพ่อแม่ที่เลือกจะซื้อทุกอย่างให้ลูกเลย ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น มันมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
คือจากที่เขาคุยกันในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ เขาก็มองว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมาจากความกลัวลึกๆ กลัวว่าลูกจะไม่รักเรา หรือไม่ก็กลัวที่ต้องมารับมือกับลูกเวลาเขาร้องอาละวาด บางทีก็อาจจะเป็นปมในใจของพ่อแม่เองก็ได้นะ ที่แบบพยายามจะชดเชยวัยเด็กของตัวเองที่เคยขาดแคลนหรือเคยลำบากมาก่อน
ทีนี้ประเด็นที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ แล้วผลที่ตามมาในระยะยาวมันจะเป็นยังไง เขาก็บอกว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ ที่เราอาจจะกำลังสร้างเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะเปราะบางไปหน่อย คือพอเจอเรื่องผิดหวังในชีวิตจริงก็รับมือไม่เป็นเลย
เอ๊ะแต่ถ้าเราไม่เลือกทางนี้ล่ะครับ มันก็มีอีกเส้นทางหนึ่งนะที่ทรงพลังมากๆเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนออกมาจากเรื่องเล่าของคุณแม่ท่านหนึ่ง ที่เกี่ยวกับกล่องกระดาษครับ ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ชัดเจนมากเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านตุ๊กตาจากร้าน ราคาเป็นพันๆบาทเลย ซื้อได้ง่าย ๆ ด้วยเงิน แต่อีกฝั่งหนึ่งสิครับ เป็นบ้านตุ๊กตาที่ทำเองกับมือ สร้างขึ้นมาพร้อม ๆ กับลูก ใช้งบไปไม่ถึง 200 บาทด้วยซ้ำแค่ใช้กล่องเหลือใช้กับอุปกรณ์งานฝีมือ
เห็นไหมครับ คุณแม่เขาบอกว่ามันเป็นโอกาสได้สอนลูกใช้ PowerPoint ไปในตัวเลย แล้วก็ใช้เวลาทำด้วยกันอยู่ 2 วันเต็มๆ นี่แหละครับ คุณค่าที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ของเล่นชิ้นสุดท้ายเลย แต่มันอยู่ในทุกๆ ขั้นตอนที่ทำร่วมกัน มันคือเวลาดีๆ การได้แก้ปัญหาร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความทรงจำดีๆ ที่สร้างขึ้นมาด้วยกันครับ
ทีนี้ถ้าเป้าหมายของเราคือการสร้างความสัมพันธ์มากกว่าการให้วัตถุ แล้วเวลาลูกร้องอาละวาดอยากได้ของล่ะ เราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงดี เอาละครับ เรามาดูเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงกันต่อเลย
ทาง Prudential เขามี 4 สเต็ปง่ายๆ ที่น่าสนใจมากครับ 1 เลยนะ บอกไปเลยชัดๆ หนักๆหนาๆว่าไม่ได้นะลูก 2. พอเขาเริ่มอาละวาดให้หาที่เงียบๆ พาเขาออกมาจากตรงนั้นก่อน ให้เขาได้สงบสติอารมณ์ ห่างจากสายตาคนอื่น 3 ก็คือรอครับ รอให้เขาสงบลง แต่เราก็อยู่ใกล้ๆนะ คอยดูเรื่องความปลอดภัย และสุดท้าย 4 พอเขาใจเย็นลงแล้วค่อยเข้าไปคุยครับ คุยเรื่องความรู้สึกของเขา แล้วก็อธิบายเหตุผลของเราให้ฟัง ทางยูนิเซฟเองก็มาขยายความเรื่องนี้เพิ่มเติมครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วทุกอย่างที่เราทำกับลูกเนี่ย มันคือการสื่อสารรูปแบบหนึ่งเลยนะ หัวใจสำคัญเลยก็คือต้องทำให้เด็กรู้สึกว่า เออ เราฟังเขานะ เราเข้าใจเขา แล้วเราก็เคารพความรู้สึกของเขาด้วย โอเค เมื่อกี้เป็นเรื่องการรับมือเฉพาะหน้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะมองไปให้ไกลกว่านั้นล่ะ คืออยากจะสร้างรากฐานของครอบครัวให้มันแข็งแกร่งไปเลย เราจะทำยังไงได้บ้าง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยครับ เขาจะพูดถึงแนวทางที่เรียกว่า Triple P หรือว่าโปรแกรมการเลี้ยงลูกเชิงบวก ซึ่งมันก็มีหลักการสำคัญอยู่ 5 ข้อด้วยกันครับ หลักการนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเราต้องเป็นพ่อแม่ที่ perfect อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เขาเน้นให้เราสร้างรากฐานที่มั่นคง 5 อย่าง ก็คือ 1. สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและน่าสนใจ 2. ส่งเสริมการเรียนรู้ในแง่บวก 3. ฝึกวินัยอย่างสม่ำเสมอ 4. มีความคาดหวังที่มันสมเหตุสมผล และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พ่อแม่เองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกมุมมองที่น่าสนใจจากสสส ครับ เขาเรียกว่าแนวคิด 3D ครับ ซึ่งก็คือการสร้างระบบนิเวศที่ดีในบ้านของเราเนี่ยแหละ ผ่านสื่อดี ก็คือเลือกสื่อที่มีคุณภาพ พื้นที่ดีคือการจัดมุมให้ลูกได้เล่นได้เรียนรู้ และสุดท้ายภูมิดี ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งให้ทั้งครอบครัวครับ มาถึงตรงนี้มันก็เลยนำเรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับว่าไอ้ทั้งหมดที่เราพยายามทำกันเนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงของมันมันคืออะไรกันแน่ ก็มีนักเขียนท่านหนึ่งเขาเขียนไว้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าจริงอยู่ว่าเงินอาจจะซื้อความสุขแบบฉาบฉวยได้ แต่ว่าความสุขที่มันยั่งยืนจริงๆเนี่ย มันหาได้จากความผูกพันแล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในครอบครัวต่างหาก เรื่องนี้มันมีคำเปรียบเทียบที่สวยงามมากเลยนะครับ ในนิทานพื้นบ้านไทยเรื่องพิกุลทอง ที่คุณค่าที่แท้จริงของนางเอกเนี่ย ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่มันคือดอกพิกุลทองที่ร่วงออกมาจากปาก เวลาที่เธอพูดจาดีๆ พูดจาด้วยความรัก ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้ มันอาจจะไม่ใช่ของที่ซื้อมาด้วยเงินเลยก็ได้นะครับ แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากเวลา จากคำพูดดีๆ และจากความผูกพันที่เรามีให้กัน ทีนี้ก็เหลือคำถามสุดท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อว่า แล้ววันเนี้ยดอกพิกุลทองดอกไหนที่เราจะสร้างให้กับครอบครัวของเรา